ข่าวทุกสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศกำลังรายงานข่าวน้ำท่วมใหญ่ซึ่งพวกเราทุกคนรวมทั้งเด็กๆกำลังเผชิญอยู่นี้นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความวิตกกังวลกันไปทั่วครับพี่ซุปจึงขออาสาทำหน้าที่เป็นสื่อหนึ่งในการรายงานข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์ไปยังเด็กๆและครอบครัวกับวิตามินข่าวรวมพลังเด็กไทยฝ่าวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ไปด้วยกันครับ เด็กๆครับท่ามกลางเหตุการณ์ที่กำลังสับสนอลหม่านบางคนตัดสินใจทำสิ่งนั้นบางคนตัดสินใจทำสิ่งนี้แล้วอะไรกันแน่ที่ถูกต้องเหมาะสมกับเราอย่างไหนดีกว่าครับ อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า ฮ่า ฮ่าน้ำท่วมก็มีขยะ จะทิ้งให้ลอยเปะปะ หรือจะเก็บไว้ให้ท่วมตัวเอง
แล้วขยะบ้านผมนะครับ ใส่ถุงดำและทิ้งทิ้งลงน้ำเลยครับลอยน้ำ
ทิ้งทิ้งหมดเลยเหรอลูก
ครับ
แล้วแล้วถุงที่ใส่พวกพวกอื้ออะลูก
ก็ทิ้งครับ
แล้วแล้วทิ้งแล้วมันลอยไปไหนอะ
บ้านอื่นครับ
ลอยไปบ้านอื่นแล้วบ้านอื่นก็ทิ้งขยะไงอะ
ทิ้งแบบว่าเราทิ้งครับ
บ้านอื่นทิ้งมาบ้านเรา
บ้านอื่นก็ทิ้งลอยน้ำเหมือนกันนะครับก็ลอยไปลอยมาอย่างนั้นเลยครับ
ถ้างั้นทั้งขยะทั้งอื้อก็ลอยกลับมาบ้านครู
บ้านหนูนะคะ ขยะแห้งใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยเอาไปไว้ที่ที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็ส่วนอาหารเปียกกับพวกขยะเปียกนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงเดียวกันนะคะ
จ้ะ
แล้วก็มัดปากถุงให้แน่น แล้วก็เอาไปไว้ที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ
แล้วพวกของเสียพวกอื้ออะลูก
อ๋อ พวกอื้อเหรอคะ พอเราอื้อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อืม
เราเนี่ยก็เอาปูนขาวอะโรยลงไป
จ้ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็มัดปากถุงให้แน่น
อืมอืม
แล้วก็พอน้ำเริ่มลดลงใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยเอาไปทิ้งทีเดียวเลยค่ะ
จ้ะ อ๋ออย่างนี้แสดงว่าแถวบ้านหนูนี่ทำแบบนี้หมดเลยเหรอ
ถูกต้องค่ะ ทุกบ้านทำแบบนี้หมดเลยค่ะ ไม่มีขยะลอยไปลอยมาแน่นอนค่ะ
โอ้โห
อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า ฮ่า ฮ่าน้ำเต็มหน้าบ้าน อยากลงไปว่าย หรือจะอดใจไปเล่นในสระ
เย้ จะได้ใช้ห่วงยางแล้วเล่นน้ำทั่ว
น้ำท่วมหน้าบ้านเนี่ยเหรอ น้ำท่วมมันมีเชื้อโรคนะลูก
ก็เลยเชื้อโรคครับ
มีขยะด้วยนะ
ก็เลยขยะครับ
มีจิ้งจกแมลงสาบงูแล้วก็จระเข้ด้วยนะ
จิ้งจกแมลงสาบงู แจ๊ะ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  แม้น้ำท่วมจะท่วมแค่ไหนคุณแม่ก็ไม่ให้หนูเล่นน้ำค่ะแล้วก็ให้อยู่ในที่ที่คุณแม่กำหนดค่ะ
แล้วลงไปเล่นน้ำนิดนึงได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าในน้ำเนี่ยมันมีทั้งเชื้อโรคมีสัตว์ที่มีเชื้อโรคแล้วก็สามารถมีสัตว์ที่กินเราได้ด้วยค่ะ
อืม อืมอ้าวอย่างนี้ห่วงยางที่เตรียมไว้ก็ไม่ได้เล่นสิลูก
ไม่ต้องใช้ห่วงยางค่ะใช้ห่วงใย
อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า ฮ่า ฮ่าฮ่าช่วยคนน้ำท่วม ส่งข้าวกระเพราไก่ อีกคนส่งกำลังใจอย่างไหนมีค่า
ตอนนี้มีคนเดือดร้อนมากมายนะครับและมีจิตอาสาเยอะๆครับแต่ผมไม่ไปครับ
แสดงว่าบ้านภูนี่น้ำท่วมมาล้อมหมดแล้ว
ไม่ท่วมครับ
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ไปช่วย
ไม่ไปทุกวันครับ
พ่อแม่ไปทุกวัน
ครับไปช่วยน้ำท่วมกันครับ
อ้าวพ่อแม่ก็ไปช่วยแล้วทำไมภูไม่ไปอะลูก
เออเนาะทำไมเราไม่ไปอ่ะ ทำไมเราไม่ไปเนาะ ทำไมเราไม่ไป อืมทำไมเราไม่ไป ทีหลังควรจะไปนะครับคุณแม่บอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนูจะได้รู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
ช่วยยังไงอะลูก
ก็ให้เงินทองสิ่งของแรงกายแรงใจ
แรงกายแรงใจตัวเล็กแค่นี้ทำได้อะลูก
แม้แรงเราจะเล็กแต่เราก็สามารถทำให้แรงเราใหญ่ได้ค่ะ
ยังไงอะ
แม้จะยกกระสอบทรายไม่ไหว แต่เราก็สามารถเสิร์ฟน้ำให้เขามีแรงไปสู้น้ำท่วมได้ค่ะ
อืม โอ้เป็นกำลังใจว่างั้น
ใช่ค่ะ
อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า อ่า มีแต่ข่าวน้ำท่วม ระวังภัยกันล่วงหน้า ชักจะมากเกินไปแล้วนะเลิกดูข่าวดีกว่า
โอ้ตอนนี้ข่าวเยอะมากเลยนะครับ เขาบอกมาเขาลือมา เราก็ลือไปลือไปลือมาครับ
เขาที่ว่าเนี่ยคือใครครับผู้ใหญ่บ้านสปพนายกหรือผู้ว่าครับเขาคือใครครับ
เขาคือเขาอะค่ะ
เขาคือเขา แล้วแล้วเขาเนี่ยคือใครครับ
ก็สรุปว่าเขาเขาบอกมาแล้วกันครับ
ออกเขาบอกมา
เขาบอกมาครับ
ลือเลย
ลือเลยครับลือไปลือมาครับ
ลือ ลือเลยนะโอเค
ช่วงนี้นะคะหนูต้องแยกแยะข่าวด้วยสติค่ะ
หนูรู้จักสติเหรอลูก
รู้จักค่ะการมีสติก็คือเวลาเราทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะเราเนี่ยก็จะรู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ค่ะ
แล้วรับข่าวสารด้วยสติจะเป็นยังไงลูก
ก็จะรับด้วยเหตุผลค่ะ
อืม
แล้วก็เราเนี่ยก็จะไปค้นหาว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
จากที่ไหนครับ
จากคอมจากโทรศัพท์จากทีวีช่องอื่นๆจากวิทยุ
อืมถ้าอย่างนี้ข่าวลือก็ทำอะไรน้องคนดีไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะและเราจะไม่เป็นคนไปปล่อยข่าวลือด้วยค่ะ
อืมเยี่ยมมาก
อ่าอย่างไหนดีกว่า